สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ เนตาสวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีครับ
ยาสวัสดีครับยัง สวัสดีครับ
คร
อันนี้ฮะ
ับ
ครับ
ทุกคนครับวันนี้ครับเราอยู่ที่สวนลุงหมงครับ
อืม
คือต้องบอกว่าซันเคยมาโอ้นานแล้วล่ะมาทำกิจกรรมเนี่ยแต่วันนี้พาน้องๆมาพานางเอกมาพาทุกคนมาเที่ยวนะครับและยังอยากจะขอบคุณสวนลุงหมงมากต้อนรับเป็นอย่างดีครับเรา
ได้ยินว่าพระเอกเขาไป spoil บอกว่า อาหารที่สวนลุงหมงแซ่บหลายแซ่บแบบมีเมนูแบบหลากหลาย แล้วก็
ครับ
รสชาติคือไม่ผิดหวังก็เลยอยากมาชิมวันนี้แต่นี้ยังไม่ชิมนะเดี๋ยวจะชิมให้ดูสดๆเลย
ถูกต้อง แล้วกิจกรรมครับผมใครที่ชอบเล่นแบบลุยๆหน่อยที่นี่เขามีเยอะไม่ว่าจะเป็นแบบวิ่งลุยน้ำโหนสลิงอะไรเงี้ยก็ลองดูในเพจของลุงหมงเดี๋ยวผมจะแท็กเอาไว้นะครับวันนี้เราพูดถึงเมนูอาหารดีกว่าครับเชิญพี่พนักงานครับชื่อพี่อะไรครับเนี่ย
ค่ะชื่อเมย์
พี่เมย์นะครับ เมย่าใช่ป่ะ อ๋อ อันอันนี้อันนี้คือปลาอะไรครับ
อันนี้ปลากระพงสามรสค่ะ
ปลากระพงสามรสอ่าอันนี้ครับ
อันนี้คือผัดสามเหม็นค่ะ
ผัดสามเหม็น
อันนี้พิซซ่าซีฟู้ดค็อกเทลค่ะ
อันนี้ครับ
อันนี้แกงส้มกุ้งชะอมทอดค่ะ อันนี้ปอเปี๊ยะลุงหมงค่ะ
นี่ครับ โอ้อันนี้อันนี้น่าจะเป็น
Signature
ไฮไลท์อันนี้นะครับ
ค่ะ อันนี้ซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิวค่ะ
ครับ
อันนี้ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนค่ะ
โอ้ อันนี้ล่ะอันนี้ขนมปังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
น้ำมะพร้าว
มะพร้าว
และนี่เลยครับต่อหน้าผมคืออะไรครับ
มัทฉะโคโค่ค่ะ
มัทฉะอะไรนะครับ
อืม
มัทฉะโคโค่ค่ะใช้น้ำมะพร้าวจากสวนเราเลย
มัทฉะ
อันนี้เป็นเมนูแนะนำของทางร้าน
ใช่
อ่า วันนี้ที่ที่อ่าลุลุงหมงจัดให้ก็คือเราอยากให้แบบ อยาก อะไรที่แบบว่าเป็น signature ของทางร้านเลยนี่เลยค่ะ
อร่อย
คือ ถ้าใครมาตามคลิปนี้นะคะ ลองสั่งดูตามนี้เลย
แล้วสำคัญครับทุกคนด้านหลังเขายังมีขับรถด้วยแต่ฝนตกแล้วเขากลัวว่าจะลื่นก็เลยไม่ได้ไปนะครับ ต้องบอกว่าธรรมชาติที่นี่คือธรรมชาติมากน่าถ่ายรูปด้วยนะครับอาหารอร่อยครับที่เที่ยวสนุกน่าถ่ายรูปครับใครอยากจะพักผ่อนวันว่างแนะนำที่สวนลุงมงครับ ต้องบอกว่าอร่อยมากเดี๋ยวขอลองชิมตัวอย่างนะก่อนที่เราจะจะจะปิดเทปกัน
หืม
อ่าอะไรดีนะอันนี้ดีกว่า มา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 
อ่า
เห็นป้าแอนกินไปป้าแอนบอกอร่อยมาก
ใช่ใช่ค่ะอร่อยมาก
แม่ขอข้าวหน่อยได้ปะ
ได้ได้ได้
เอาอะไรคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะแม่เอาให้แม่ให้
โทษนะครับ
โอเคค่ะ
ใช่อร่อยมาก
อันนี้น่าจะน่ากินอ่ะ นี่ป้าแอนสั่งหรือยังอันนี้
สั่งเป็นยำวุ้นเส้นเหมือนเหมือนยำวุ้นเส้น
โอ้โอ้
อ่ะ
โบราณคล้ายๆกันแหละแต่อร่อย
งั้นเดี๋ยวซัน พอลองกินปลาดีกว่า
เดี๋ยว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 อันนี้ของ
แต่อร่อยอร่อย
อันเล็กโอเค
อยากบอกว่าตรงปกมาก
ตรงผมนะ
ตรงปกใช่ ถึงจะไม่ใช่สมุดแต่ว่าตรงปก
อร่อย
แอนขอจานเล็กๆหน่อย
เสียเสีย เสียรออันนี้ค่ะ
อร่อยมาก
โอเคอันนี้ขอราดหน่อยนะ
ใครมีลูกหลานเด็กๆน้อยๆมาได้เลยครับ เพราะว่า
นอกนอกจากที่เราเล่นกันจะมีพวกสนามเด็กเล่นกลางแจ้งด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ที่เป็นเล็กๆชิงช้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามี
อืม ว้าว
นะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวฟังในแท็กร้านไว้นะครับสวนลุงหมงครับ
เดี๋ยวขอชิมไปทีละอย่างได้ปะ
ได้
มาขอชิมอันนี้ก่อนนะอันนี้คือยำสามเหม็นใช่ไหม
ครับ
เหม็นเหม็นเหม็น สาม
สามเหม็นก็คือมันจะมีชะอม มี
สตอ
สตอ
สตอ แล้วก็
อะไรอีกเหม็นหนึ่งอะ
กระเทียมไหม
ไอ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 
กระเทียมกระเทียม
ผัก
เหม็นเนี่ย
อืม
อ๋อไม่ใช่
สตอชะอม
อร่อยอ่ะ
อ๋อ
อืมอร่อยอ่ะ
อืม
อร่อย
นี่ตักมา
signature
อันไหนที่แบบเกี่ยวกับไอ้
ลองอันนี้สิ
ยำวุ้นเส้นหรืออะไรเงี้ยอร่อยอร่อยมาก
ทุกคนไอ้ยำสามเหม็นอ่ะอร่อยนะ
อร่อยจริง
เอามานี่นี่ขอชิม
อันนี้ห่อหมก
เดี๋ยวได้ค่ะได้ค่ะ
อันนี้น่าจะ
อ่านาริตา
เอาอะไร
เป็น
อยากกินอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวแม่ตักให้
น่าจะเป็นอะไรสัก
เอาข้าวสวยไหมแม่
อีหยาเอาข้าวสวยด้วยค่ะ
เอาข้าวสวย
ขอข้าว ขอแก้ว
ต้องบอกว่าพนักงานที่นี่คือ
น่ารักดีมากใช่แล้วสวยด้วยเห็นนี้
ร่าเริงมากครับน่ารักมากเลยนู่นทำนู้นทำด้านนู้น
สวยด้วยค่ะร่าเริงเสียคะ เสียเอานี้ใช่ไหมคะ
อืม
เอาตีม
อ่ะอันนี้คือห่อหมกใช่ไหมเดี๋ยวชิมห่อหมกก่อน
ห่อหมก
ไอ้พี่ซันแบ่งแบ่งแบ่งให้เกียวครับ อันนี้คือผลอะไรคะ
อ่าไอ้นี่ครับอ่า
เมลไม่ใช่ใช่เหรอเมลอนเหรอ
เมลอน เดาเอาครับ
ใช่ใช่
เกียวครับ
หรือแคนตาลูปเมลอนเหรอ
อ่ะแคนตาลูปเมลอนอะไร
อ๋อ
อืม
ถ้าเมลอนก็ต้องร่อน
นี่ไงช้อนเล็ก
จ้ะ เมลอนเมลอนเมลอน
เดี๋ยวแม่ให้ชิมก่อน อ่ะโนโนโนให้ชิมก่อนครับ
แกงส้ม
อ่ะตัก ชิมก่อนชิมเองชิมเอง
นี่ ใช่ใช่
ถ้วยเล็ก
ไม่เอาเอาไปเลย
โอเค
อืม
เอาเสียกินเลยค่ะ
แกงส้มบ้านเรา
อืมไม่เอาลูกหนูกินก่อนอันนี้แม่กินของคาวก่อน แล้วแม่ป้อนหนู อืม
อร่อยนะลูกอร่อยเห็นไหมน้องกินอ่ะ น้องยังอร่อยเลย
แม่ป้อนหนูดีกว่า
อือหือ
มันอยากป้อนแม่เหรอเอาสนะอ่ะอ่ะเอาป้อนแม่มา
เป็นตาแตกครับทุกคนเป็นตาแทบหลาย
อร่อยไหมคะ
อืม
อร่อยไหม อันนี้ไหม
กินทั้งของข้าวของหวานแหละก่อนเอาชิมอันนี้
อันนี้อร่อยอ่ะช่วยฉัน
กิน
ช้อนด้านนี้ค่ะโอเค
โอเคครับทุกคนครับ
โอเคไหม
ก็
เดี๋ยวแอมเช็ดให้
อร่อยหลากหลายรสชาติคือถ้าชิมน่าจะใช้เวลาเยอะอยู่แต่รวมๆแล้วคืออร่อยครับอย่างไรครับแนะนำครับสวนลุงหมงครับผม
เอาตัวนั้นกิน รสชาติอาหารคือ
ก็ ว่างก็คือมาเลย
สมสมคำล่ำลือ ว่าไงนะ
อร่อยจริงค่ะตรงปก
อร่อยจริงค่ะตรงปก
ตรงปกมาก
อร่อย
โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวนลุงหมงครับผมว่างก็แวะมานะครับความอร่อยความสนุกอยู่ที่นี่เช่นกันครับ
อืม
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ